เสิร์ฟมาบอลแรกยก บอล เติมย้อนกลับมาพัดพิมพ์ให้กับน้องเก๋เซตขึ้นตี บอลดึงเราไม่ได้ ยก ลำบากครับน้องจอยอยู่ด้านหลังไม่มีตัวทำเด็ด ไม่ได้ น้องเกดยกข้ามไปน้อยให้กับเก๋ยกน้องพิมพ์ยอด โอ้จังหวะเดียวกลับไปครับอยู่ที่ลูกเปรี้ยว 8-6ครับ ครับน้องนิว ยอดยังรอไม่ได้ ยกขึ้น ตี ไม่เล่นครับแม่ โอ้น้องเกดลูกนี้ไม่เล่นครับ15-13ครับจะเสิร์ฟโดยน้องเปรี้ยว บอลข้ามไปน้องเก๋อารับยกมา อ้าวใครจะเล่นมากลายเป็น4บอลครับ14-15อาภัสลาครับน้องเอิญเสิร์ฟ บอลโด่งมา ยกลูกนี้ น้องเก๋ข้ามไป3 เมตรด้านหลังตีประคองยังรอไม่ได้ เอาครับซอฟจอยไปที่น้องเก๋ ตีติดเน็ต 2ครับมาการแก้เกมของสมยศ ผู้จัดการทีม ของธนาเพลเยอร์ครับ ก็ต่อไปเป็นการแข่งขันในเซตที่2ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอีกครั้งครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของทั้งคู่ เอาละครับเซตที่2นี่เพลเยอร์ครับเสิร์ฟ น้องจอยเสิร์ฟมาบอลแรกรับไม่ดีน้องเก๋แล้วก็เอาไม่เล่นครับน้อย อยู่ใต้ลมด้วยครับต้องจัดจังหวะลูกบอลให้ดี น้องจอยครับเสิร์ฟต่อ บอลอยู่ลน ลูกนี้มาสองประสานครับยังเราไม่ได้บอลอยู่ที่น้อย น้องเก๋ครับต้องตีไปด้านหลัง บอลหนึ่งบอลสองยกแม่เปิดไม่ดีครับบอลสอง ยกด้วยเท้าเลยครับน้อย ลูกนี้ออกครับ
สวยค่ะสวย
มาเริ่มชมเกมมาต่อครับตอนนี้18แต้มเท่ากันจะเสิร์ฟโดยสิริพรครับน้องเกตเสิร์ฟมาลูกนี้ออกครับ19-18จะเสิร์ฟโดยน้องน้ำขิงครับ นัทธิดาอาแล้วบอลแรกบอลสองยกล้นลูกนี้ ยกมายังได้อยู่ต้องตีไปแดนหลัง น้อยครับเปิดไม่ได้มาเปิดไม่ดีครับต้องแก้ไขครับน้องพิมพ์ อ้าวลูกนี้มา